สวัสดีครับสำหรับนายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งใหญ่เลยนะครับ วันนี้เรามาเตรียมตัวไปพร้อม ๆ กันแบบเข้าใจง่ายๆ ในคู่มือฉบับนี้กันครับ พอพูดถึงเรื่องการจัดการเอกสารแรงงานต่างด้าวสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้ยมันต้องวุ่นวายแน่ ๆ เลย แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราจะมาคลี่ทุกขั้นตอนให้เห็นภาพชัดๆ เหมือนมีแผนที่นำทางให้เลยครับ คือหัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ อยู่ที่การทำความเข้าใจแรงงาน สี่ กลุ่มหลักนี่แหละครับ เพราะแต่ละกลุ่มเนี่ยมีเงื่อนไขมีไทม์ไลน์ที่ต่างกันไปเลย เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเจาะลึกไปทีละกลุ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันก่อนเลย กลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษจริง ๆ นะครับ เพราะเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนรอบพิเศษ ตามมติคอรมอเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีเวลาจำกัดมาก ๆ แล้วรอบพิเศษนี้เปิดเพื่อใคร ก็คือเพื่อดึงแรงงานที่อาจจะยังอยู่นอกระบบ ให้กลับเข้ามาอยู่ในระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีเอกสารเลย หรือว่ากลุ่มที่ใบอนุญาตทำงานขาดอายุไปแล้ว ก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้ครับ แต่ความพีคของเรื่องนี้คืออะไรทราบไหมครับ คือความเร่งด่วนนี่แหละครับ เพราะช่วงเวลาที่เปิดให้ลงทะเบียนเบื้องต้นเนี่ยมีแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่ สิบห้า วันตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นเลย กระบวนการทั้งหมดนะครับจะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ซึ่งต้องบริหารจัดการเวลากันให้ดีเลย จะเห็นว่าไทม์ไลน์มันจะคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่ยื่นบัญชีรายชื่อให้ทันในเดือนธันวาคม แล้วก็ไปตรวจสุขภาพทำประกัน ไปจนถึงทำเรื่อง Passport กับวีซ่าที่ต้องทำให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนปีถัดไป การวางแผนเรื่องเวลาเลยสำคัญมากๆครับสำหรับกลุ่มนี้ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ เรามาดูกันหน่อย จะเห็นว่ามีตัวเลขต่างกันนิดหน่อยนะครับ ระหว่างแรงงานกรรมกร กับแรงงานรับใช้ในบ้าน ซึ่งความแตกต่างหลักๆเนี่ยก็มาจากประเภทของประกันสุขภาพที่ภาครัฐกำหนดนั่นเองครับ โอเคครับ นั่นคือกลุ่มลงทะเบียนรอบพิเศษ ทีนี้เรามาดูกลุ่มที่ สอง กันบ้าง เป็นกลุ่มที่ต้องต่ออายุแบบเร่งด่วนเลย เพราะมีเส้นตายที่ใกล้เข้ามามากๆในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็แบ่งเป็นอีก สอง กลุ่มย่อยๆด้วยกันครับ กลุ่มนี้เกิดขึ้นตามมติครมเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการเปิดทางให้แรงงานกลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถขยายเวลาทำงานอย่างถูกกฎหมายต่อไปได้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆครับ สไลด์นี้ต้องตั้งใจดูดีๆเลยนะครับเพราะเป็นจุดที่หลายคนสับสนมากๆ คือเงื่อนไขมันต่างกันชัดเจนเลย ระหว่างกลุ่มที่ใบอนุญาตหมดอายุ สิบสาม กุมภากับกลุ่มที่หมด สามสิบเอ็ด มีนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญชาติหรือขั้นตอนการทำวีซ่า เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือเช็คให้ชัวร์ครับว่าแรงงานของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนกันแน่ สำหรับกลุ่มแรกที่หมดอายุกุมภาพันธ์เนี่ยกระบวนการค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนหลักๆ แต่ต้องย้ำนะครับว่าทุกอย่างต้องเสร็จตาม deadline เป๊ะๆเลยห้ามพลาดเด็ดขาด ทีนี้มาดูอีกกลุ่มคือกลุ่มที่หมดอายุเดือนมีนาคม จุดที่ต้องสังเกตดีๆ เลยก็คือ ขั้นตอนการทำวีซ่าเนี่ยแหละครับ มันแบ่งเป็น สอง ส่วน นั่นก็หมายความว่าต้องไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองถึง สอง ครั้ง และแน่นอนครับ ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม สอง ครั้งด้วย และนี่คือรายละเอียดที่ต้องดอกจันโตๆไว้เลยนะครับสำหรับนายจ้างที่ต้องวางแผนงบประมาณ คือค่าบริการเริ่มต้นสำหรับกลุ่ม สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย มันยังไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายเรื่องวีซ่าทั้งหมดนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาสำหรับการไปประทับตราครั้งที่ สอง ด้วย เอาละครับ เราผ่านเคสพิเศษพิเศษกันมา สอง กลุ่มใหญ่ ๆ แล้ว ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่น่าจะเจอกันบ่อยที่สุด นั่นก็คือการต่ออายุตามปกติสำหรับแรงงานที่อยู่ในระบบ MOU ครับ กรณีนี้ก็คือสำหรับแรงงานจากเมียนมาลาว แล้วก็กัมพูชาที่ทำงานมาครบ สอง ปีแล้ว แล้วก็อยากจะอยู่ทำงานต่ออีก สอง ปี เนี่ยแหละครับ คือเส้นทางปกติ เป็นเคสที่เจอกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับแรงงานส่วนใหญ่ ถ้ามาดูขั้นตอนแล้วจะเห็นเลยว่ามันไม่ซับซ้อนเท่ากับพวกกรณีพิเศษที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เลยครับ เริ่มต้นง่ายๆ แค่ สี่ ขั้นตอนที่ชัดเจนแบบนี้แหละครับ แล้วค่าใช้จ่ายล่ะสำหรับค่าบริการเริ่มต้นของการต่ออายุแบบมาตรฐานนี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อคน แต่อย่าลืมนะครับว่าราคานี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แล้วก็มีอีก สอง เรื่องที่ควรรู้ไว้ครับ อย่างแรกคือเราสามารถยื่นเรื่องล่วงหน้าได้ถึง สี่สิบห้า วันเลยนะ ไม่ต้องรอให้ใกล้หมดอายุ และอย่างที่ สอง คือถ้ามีการเปลี่ยนนายจ้างใหม่ จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องประกัน MOU เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพัน บาทครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีก เรามาสรุปเป็น checklist เอกสารที่ต้องเตรียมกันเลยดีกว่าว่า ฝั่งนายจ้างต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วฝั่งแรงงานต้องเตรียมอะไรบ้าง เริ่มจากฝั่งนายจ้างก่อน ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา เอกสารที่ต้องใช้ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ มีแค่ สาม อย่างหลักๆ นี้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นนายจ้างในรูปแบบบริษัท หรือนิติบุคคล เอกสารก็จะเน้นไปที่การยืนยันตัวตนของบริษัท แล้วก็ตัวกรรมการผู้มีอำนาจลงนามครับ ส่วนเอกสารของฝั่งแรงงานอันนี้จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นการต่ออายุก็ต้องใช้พาสปอร์ตกับ Work Permit ตัวจริง แต่ถ้าเป็นเคสลงทะเบียนใหม่สำหรับคนที่ยังไม่มีเอกสารอะไรเลย ก็แค่ให้ข้อมูลส่วนตัวพื้นฐานแทนครับ ทั้งหมดนี้จะเห็นว่ากฎหมายอาจจะดูซับซ้อน มีหลายกลุ่ม หลายเงื่อนไข แต่จริง ๆ แล้วการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนตามไปด้วยเลยนะครับ แค่เราทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่า แรงงานของเราจัดอยู่ในกลุ่มไหน แค่นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ที่จะช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย และที่สำคัญคือ ธุรกิจของเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นครับ